สวัสดีเช้าสายวันเกี่ยวข้าวนะครับ ที่นี่มหาราชนะครับ วันนี้ไทยเจริญพรประสอนวรพจน์นะครับ นี่มาดูวรพจน์บ้างครับ เป็นอีกอีกอู่หนึ่งนะครับ ที่สมัยวัยวัยผมอยากได้นะครับ เป็นเอ่อรถในฝันของหลายคนนะครับ มาดูวรพจน์การช่างนะครับ นี่ดูรถอู่เราเบื่อแล้วครับ มาดูวรพจน์กินสวนมั่ง โอ้ เนี่ย คนที่เขาเกี่ยวเป็นจริงๆอ่ะ เขาไม่เป็นบ้าไปเต็มปากครับนี่ เขาก็กินครึ่งปากกันทั้งนั้นครับ เอ่อ อันนี้ก็ ต้องกินขี้ตัวเองด้วยเนี่ย ไม่ต้องโทษอู่ไหนคล่องไม่คล่องเลยครับ ถ้ามาที่มหาราชดีพอๆกันหมดครับ มันเกี่ยวยากจริงครับ นี่ถือ skill แล้วการขับนี่ ได้เลยนะครับนี่วรพจน์การช่างนะครับ กินสวนแล้ว กินสวนโชว์เลย สวนตอนะครับ สวนตอแถมขี้นี่นี่คือ โหดสุดแล้วครับ เนี่ยเราบอกเลยว่า ใครบอกว่าคลายคอไม่จำเป็นนะมามาที่นี่ครับ ใครบอกว่าไม่จำเป็นไม่ใช่ครับ เนี่ยคลายที่เดียวกันกับผมอีก มันจะหนีบนิดนึงครับ เออเห็นไหมเนี่ย มาเถอะหน้าใครบอกว่าไม่จำเป็นในคลายคอแต่สำหรับผมว่ามันช่วยได้เยอะครับ คนขับจะไม่เหนื่อย แล้วข้าวเนี่ย ยาวหนา อุปสรรคเขาก็มีขี้เราเนี่ยแหละครับต้องคิดขี้ตัวเองด้วย เนี่ยยากเลยนะครับ ลายนี้ลายปรับเซียนเลยนะครับนี่ เห็นไหมเขายืดหนวดออกห่างเลย ยืดหนวดออกห่างไปนี่ เนี่ยก็คือว่ามันกินนิดหนึ่งเขาจะถอยครับ มันไม่ใช่ว่าไม่คล่องครับ ถ้าดันทุลังกินอีกอะ หนักเลยนะ เป็นลายที่ยากมากครับเนี่ยกว่าจะไปถึงนู่น ร้อยทั้งร้อยคนขับไม่เกรงให้มันรู้ไปครับมีคนมาถือกล้องใส่เนี่ย ผมนี่สั่งให้ออยเลอร์ตีคู่เลยครับเพราะว่ามันเหนื่อยครับมันหนีบ ยากจริงครับลายเนี่ยยากมาก แต่ไม่กินขี้ตัวเองเลยนะ มันอุปสรรคมันก็คือลมครับตอนนี้ลมมันปะทะมั่วครับ ตอนนี้ลมมันตีครับมีลมมาแล้ว โคตรหงุดหงิดเลยเลย ทุกคนขับจะหงุดหงิดลายนี้ครับลายนี้ ลายปรับเซียนเลยนะเนี่ย ไปครับไป วันนี้เรามาเกี่ยวข้างกันครับ ไอ้แจ๊กๆนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันแดกขี้เข้าไปครับกรรไกรก็เลยหนักหน่อย ได้เลยนะเนี่ย มันต้องกินสวนตอแล้วก็กินขี้ตัวเองเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ดครับปีเดียวกันกับเพชรเจริญผมเลย มาเถอะนะอู่ไหนก็อู่ไหนเถอะ โหดพ่อกันครับ ก็นี่ก็เป็นอีกค่ายครับที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับวรพจน์การช่างนะครับ ก็สไตล์ของวรพจน์ก็คือ ออยเขาจะอยู่แยกกับหม้อน้ำครับเขาจะไม่ตีคู่ครับ ออยเขาจะอยู่ท้ายครับจะอยู่ท้าย หม้อน้ำจะอยู่หน้า ก็ถ้าเข้าปังเข้าอะไรไม่ต้องถามครับโคตรคล่อง